ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะกลายมาเป็นประเด็นที่โด่งดังชั่วข้ามคืนทันทีนะคะหลังจากที่มี account TikTok รายหนึ่งค่ะเขาเล่าเหตุการณ์พร้อมกับคำใบ้แล้วก็อักษรย่อว่าเป็นอดีตนางเอกจอจานช่องหลายสีนะคะบอกว่าเนี่ยไปซื้อกินผู้ชายแล้วก็มีสัมพันธ์แล้วด้วยโดนฝ่ายชายถ่ายคลิปวิดีโอค่ะเพื่อที่จะนำไปแบล็กเมล์ขายลงกลุ่มลับนะคะด้วยราคาที่ต้องบอกว่าสูงมากๆ 400,000 บาทด้วยกันค่ะต่อมานะคะก็มีรายงานเพิ่มเติมค่ะว่านางเอกจอจานช่องหลายสีเนี่ยได้มีการเข้าแจ้งความแล้วและอาจจะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้เพราะว่าตัวคลิปเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อออนไลน์มากมายไม่ว่าจะเป็น Twitter VK อะไรแบบนี้เยอะแยะเลยปรากฏหน้าของฝ่ายหญิงด้วยทำให้ฝ่ายหญิงได้รับความเสื่อมเสียทางด้านแฟนคลับค่ะแม้จะยังไม่รู้นะคะว่าดาราหญิงคนดังกล่าวเนี่ยเป็นใครแต่ว่าก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมถึงรุมประณามการกระทำของฝ่ายชายเป็นจำนวนมากเลยค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าในรายการเล่าข่าวบันเทิงค่ะก็คือเมื่อวานวันที่ 12 มกราคม 2566 นะคะทางช่อง Big Bear ที่มีเต๋า ทีวีพูลเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในพิธีกรร่วมคือเขาเนี่ยก็ให้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่าอย่างน่าสนใจค่ะว่าในไหนอะไหนคลิปล่ะมีคลิปแล้วไหนคลิปล่ะถ้ามีจริงเนี่ยก็เอาออกมาเลยอยากเห็นนางเอกที่ไหนล่ะเขาจะถ่ายคลิปลับไม่มีหรอกมันเป็นการสร้างข่าวแต่ดันโชคร้ายโชคร้ายตรงไหนรู้ไหมคะโชคร้ายตรงที่ว่าดันปล่อยข่าวเนี่ยมาชนกับข่าวลีน่าจังดันปล่อยข่าวมาชนกับแอนนาเสือที่กำลังประกวด Miss Universe 2022 ข่าวนี้เนี่ยมันก็เลยดับมันก็เลยไม่เกิดคุณเต๋าเขาก็เลยเสริมค่ะว่าอยากดูจุดๆของฝ่ายชายว่าจะคุ้มกับราคา 400,000 ไหมส่วนประเด็นในเรื่องของการซื้อกินเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนการค้าประเวณีผิดทั้งคนซื้อแล้วก็ผิดทั้งคนขายด้วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลักฐานเนี่ยมันเป็นเงินสดมันก็ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมส่วนมากก็จะเป็นการโอนเป็นสลิปถ้ามีจริงเนี่ยคนนี้คงไม่ใช่นางเอกแล้วล่ะเพราะว่าระดับนางเอกเนี่ยคงมีคนจีบมีคนประเภทแบบประเคนของให้อ่ะใครมันจะไปซื้อกินล่ะต่อให้เป็นนางเอกอายุ50เนี่ยก็ยังมีคนมาจีบอยู่เลยซึ่งเขาเชื่อว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ค่ะเขาก็เลยลงความเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะ